สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนคือเก่าเนาะ เอาพ่อสาวใบเฟิร์นกับน้องบิวตี้อีกแล้ว สิพาน้องบิวตี้ไปดินเนาะ ไปนำเอื้อยเนย ฮ้องเอื้อยดู <laughs> ปันกันแหละ ไผสิขี่ถี่ ปันผู้ละหน่วยเลย ดินวัดเนาะ แม่เอารถก่อนเด้อ รถให้เด้อ ตอนนี้ก็สิพาน้องบิวตี้ลงไปดินอยู่วัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมาเอารถเพิ่นไปดินกับเอื้อยเนยเนาะ เอื้อยเนยคือลูกป้าคำหั้นแหละ เฮือนใกล้กัน เพิ่นพาลูกสาวลูกชายมาเข้าโรงเรียนเนาะ ส่วนหลายเพิ่นก็นอนแต่นา ตอนแลงวันศุกร์เพิ่นก็สิออกไปนาเนาะ ตอนแลงมื้อวันอาทิตย์ก็เข้ามาจังซี่ ไปนอนคืนหนึ่งจังซี่เนาะ คืนหนึ่งสองคืน ก็พาเข้าโรงเรียนเนาะ ฝนตกเมื่อคืนตกดินเนาะ เบิ่งทางก็เปื้อนๆ เสาไฟโซลาร์เซลล์ โอ้ย อู้ น้องก็ขี่ฮู้เรื่องเด้อนี่เอ้ยเนี่ย หักลงมาเนี่ย ไอ้เตอร์ ไอ้ต้า ฮ้องไอ้ต้าเด้อ ย่านบ่ ย่านแบ้บ่ ขี่มาล่ะ ขี่มา อู้ มีหมู่หลายแท้เอ้ยบิวนี่ ไอ้คอปเตอร์ ไอ้คอปตา ขี่มา ลงมานะ ไอ้ต้า ไอ้เตอร์ ลงมาหลิ้นนำได้ไว ไวๆ ไอ้เตอร์นอนบ่หำตา แม่ไปใสหำ บ่ เออ ขี่มา ขี่มาล่ะ ขี่มา มีหมู่หลิ้นหลายแท้ เอ้ยบิวนี่ เขียวแมงบ่ เออ ขี่ล่ะ ขี่ล่ะ คือบ่ยังตำยังน่ะ ผักอีเลิศบ่ ตำผักอีเลิศใส่เลย <laughs> คือเก่าว่ะ เอา วนไป วนไป ไปเลย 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 ไปไผ ไปกับสาวรัฐบ่ มา ไปกับป้า เบิ่งแน่ไอ้ตาเบิ่งน่ะ ขี่มา <laughs> เบิ่งหน้าน้องกะลาบูดซ้ำหาเบิ่งแน่ น่ะ อยากนอนแล้วจักนี่ เอาอยู่ บ่ได้ย่านจักดีนะเบิ่ง ชิวๆบ่บิว ตกมาแล้ว มาเลย มาเลย น้องเซอร์บ่ลงมา น้องเซอร์เซาบ่ไข้แล้วเนาะ บิวยิ้มหวานด้วยค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เดี๋ยว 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 คนก็อยากนอนอย่างนี้แน่ <laughs> บ่ ได้ยินเสียงรถแง่นๆ แล้วอยากนอนบ่ บิว เอาฉันเบิ่งคักเด้อ ไผนั่นน่ะ เนย เนย นางเนย ทุจ้าแล้วค่ะ เอา อันนี้ก็ยังนอนจักกันชึงลึงเยอะเลย แม่นคักๆ แล้วค่ะ ทุจ้างามแล้วค่ะ เอา ง่วงนอนดีๆ ดี <laughs> สมอยสิมีอยู่บ่ ขี่มาล่ะ ขี่มา เหยียบ ไป ไป มาพี่จ้ะ ไป
คือบ่ไป
เบิดไฟแล้ววะนาง มอดใส่มอดลงมาบัดนี้ ลงมาบัดนี้ ลงมาพี่บัดนี้ เออ ยังอยู่ <laughs> มา มา มา
เอาไปอยู่ที่ไหน ฮะ ไปบ่ เนาะ
ไป
มันนี่ไปเนาะ ไม่ไปฮะมัน
เย็ดอ้ายกว่าน่ะ เย็ดอ้าย เย็ดอ้าย <laughs> เอาหอมแก้มอ้ายดู หอมแก้มแม่ตาดู แพงกันดู แพงกัน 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 เอ้ย ฮอด 2 ปีแล้วบ่ ไอ้ตา
เมื่อไหร่ครับ มันเกิดมันสิฮอด 2 ปี
เดือนนี้บ่ เออ
เฮ็ดน้องเฮ็ดพ่อไว้
อันนั้น 2 ปี น้องบิวปีปลาย <laughs> เอ้ยเนยจักปี เอ้ยเนยน่ะ
3 เดือนนี่แหละไอ้เนย วันที่ 9 นี่เด้
อ๋อ คือไวนะปะ
ที่ 9 นี่เด้ เอาเดือน 10
ไอ้เตอร์เด้ ไอ้เตอร์ 3 ปีแล้วป่ะหำ
เดือน 9 วันที่ 9 นี่นะ
ครบเพิ่นก็ 5 ปี
5 ปีบ่ อ๋อ บางทีน้องเนย เอ้ย น้องเนยใหญ่กว่าได้สานี่
ไวเนาะ อีกหน่อย 4-5 ปีเลยน่ะ ปีนั่นเดียว
เอ้ยเนย 3 ปี สิเข้า 3 ปีว่ะ น้องบิวปี 6 เดือนอันนี้
มึงถามกินแซวอยู่อะ
<laughs> อ๋อ ถ่ายกินเค้กได้สายเค้กเอ้ยเนยได้นี่ เนาะตา น่าหามเนาะ กินเค้กไหมตาบ่
เพื่อนน่ะลุงบ่เมือบ่ได้แล้วไร เพราะว่าลุงบ่ได้กินหยังนำว่ะ อยู่นาลุง
นาก็บ่ม่วนแล้วเนาะ เนยจัดอยู่นาเนาะ
บ่ได้จัด
วันที่หยังวันเกิดตัวน่ะ จำได้บ่
เนยน่ะ วันที่ 9 เดือน 9
โอ้ย
10 โมง เนยน่ะ
มาดูไป มือเงินไป
มันปี
ตั้งแต่เก้ากับเก้าติ
ปีก็ 2019 ปีนี้นะ
ไปบ่
เนาะ มีแต่เก้าชนเก้า ดีนะที่บ่ 9 โมงเช้าอีก ที่เขาเป็น 10 โมง เกือบ 10 โมงนะ 9 โมง 40
<laughs>
9 โมง 40 เกือบ 10 โมง
มึงในพ่อกับจอยช้ำกับไอ้ตาเลย
เออ อยู่ ให้กูเห็นพ่อไปซั่น
อ้าว เฮ้ยเลย
แบบนี้นะ เฮ็ดคือไอ้ตานี่เด้อ นี่เด้อ
ช้ำกับอ้ายกับน้องเลยติ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวมันเดี๋ยวเอา
ว่าตะเตอะ
ทำคนแบบนั่นมันพ่อมันใหญ่ขึ้นเลย
มึงในไอ้ตาเบิ่งนะ <laughs> บิว
น้องมันพ่อได้บักนั่น
ฮะ
น้ำปั่น
ใช่นะลูก
น้ำปั่นใช่ขาวนี่ไผขายได้น้ำปั่นนะ
ที่เข่าก็ไปหมอนั่นย่านเลย
มา เนาะ ตุจาดูบิว ตุจาดู ตุจากันนมมือ เออ เตี้ย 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 นมมือเลยค่ะ แล้วทำไมไปกินเพลขึ้นไปขึ้นมา โอ้ย ของเสียแล้วไปเผา เนี่ย <laughs> เมื่อไหร่ซอยแล้วในเด้พะน่ะ
แต่น้อยนะบัดใหญ่มากนะขี้ดื้อเลยเนาะ
เด้ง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 อะ เด้งเด้งเด้ง อย่างนอนจ้ะนี่ เอาอยู่
ขนาดนั้นอื่นมันไม่ไป ชวนมันยก ชวนน้องยก
บางน้องคือสิเบียกไปให้น้องนะ
ชวนชวน
ช่วงแม่โตมาสิกินขนมเบิดโตไปไกล
ไผน่ะ เอ้ยมี่พุ่นน่ะ เอ้ยมี่บ่นะ แม่นบ่ แม่นอยู่
เอ้า คือขนมใช่เลย โอ้ย ซื้อเด้ เขาซื้อให้เลย ผู้ทง
ควักมือดู ควักมือเอ้ยมี่ดู ควักเอา อ้าว หัวเพิ่นเด้อ อ้าเด้อ
เอ้ยมี่ซ้ำโตได้นางเอ้ยมี่
หน่อยซ้ำ
น้อยเห็นแล้วว่าอยู่
ทุจ้าดู ทุจ้าดูค่ะ ทุจ้าดู ดื่มแล้วจ้าง ดื่มทุจ้าแล้วจ้างนี่ เอาย่างเข้ามาใกล้กันได้นี่ เอาทุจ้า ทุจ้า ทุจ้า เอายังว่าย่างเข้ามานี่
อยู่นำลูก
บิว
เห็นไหม เห็นไหม
ไหนมี่มาเลย
อู้ มาเลยเฮ้ย มาเลยเฮ้ย อะไรขนมนึ่งอันนี้ เห็นไหม เห็นไหม มาตากแดดไข่ได้หายไป กลุ่มกินยาอีกได้นี่ อ๋อ ไหนเอ้ยมี่นะ
ยังย่านแมว มีแมว
นี่ ใช่แม่ตัวละ ฮะ แม่ไปเทพ เทพพอเลยค่ะ พ่อก็ไปเทพ พ่อไปเทพได้เงินหลายบ่พ่อตัวละ อย่าเฮ็ดเอื้อยเด้อ <laughs> บ่ได้ซ้ำกัน มาแต่นาบ่ มาแต่นา มึงนี่หัวยุกหัวยองเลย <laughs> บ่ละ มาแต่หาหน่อไม้จักไปหรอ เออ อยากมาเฮือนได้นี่เนาะ เอานั่งลง นั่งลง เออ นั่งคุยกัน ถามไถ่กันดูค่ะ สบายดี สบายดี ถามไถ่กันดู สบายดีดู จับมือกัน จับมือกัน สบายดี จับมือกัน สบายดีดูค่ะ สบายดี สบายดี จับมือกัน จับมือกัน โอ้ย ตาจีเฮีย ตุย จับมือไม่มีแล้วค่ะ จับกัน จับกัน ทักทายกันดู สบายดี สบายดี โอ้ย ยังงงอยู่อะ <laughs> จับมือกัน สบายดีสิเนาะ ทุจ้า สบายดีได้ไหม ให้ทักทายกันมันให้ เผ็ด อันนี้เผ็ดจักหมอนังมิ เผ็ดบ่ เผ็ดอ่ะ กินบ่ได้ ฮะ มันนี่เนี่ยตายยังนะ อ่ะ ทุจ้าลูกละ มันนี่เนี่ยตายยัง นมมือ นมมือ
เอ้ย เนยอย่าอมมือ
นมมือ นมมือ เออ นมมือน่ะ เอ้ย มือ เอ้ย เนย นมมือเลย ว้าย ไอแซ่บแท้ บิว บิว พัง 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 นี่ เอ้ย เนย นมมือบ่ ก้มกราบบ่
อยากจะ
นมมือ
นมมือ อันนึง อันนี้ อันนี้ ตัวนี้ เออ เออ ให้น้องลูกอันนึง เออ ให้น้องอันนึง บ่เอาตัวนี้
ติดคอเลยนางบิว ติดคอเลย ไหนน้องดิดนี่ชื่อแล้วน้องกินบ่ได้เด้อ เด้อ น้องดิดนี่ชื่อน้องจับติชื่อ เออ น้องจับติชื่อนะ น้องดิดจะเบิ่งแมวน่ะ น้องเบิ่งแมวน่ะ มันเผ็ด น้องกินบ่ได้
เออ แล้วจะกินเลย
มาไอ้ตา แกบ่ของเอื้อย
ให้ปันต้านะลูก ปันแล้วบ่ ต้าเลย
สนามเลี้ยงเด็กน้อยบ่อันนี้ อ๋อ
มาค่ะ สั่งแว่นละเพิ่นเซอร์ใส่สั่งแว่นไปสองมื้อแล้วก็บ่ได้ บ่แม่นของมันน่ะ สามก็ได้ น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งแหละ
ยังไอ้บิวโทรศัพท์บ่นาง ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ บ่ฮู้
ฮัลโหล แกะเผ็ดได้ละ เผ็ด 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 เผ็ดเนาะ
กิน กินลูก กิน กิน
เออ อื่นบ่นาง
<laughs>
อย่าอื่นไหมลูก เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว
เฮ้ย หืนมาจากบ่ ถ้าหืนน้องบิวบ่ได้กิน ให้เอ้ยมีล่ะ ให้เอ้ยมี ให้เอ้ยมี
มันสิติดไส้เด้อ
หนูมือ
คายถิ่มเด้อ
เอ้ย เพิ่นมาเฮือนบ่เห็นว่ะ
เออ
จังได๋ต้องมีเป็นตลาดบ่
<laughs>
ลงมาพี่ก็เห็น
ลงมาที่นี่
สิพาไปได้ค่ะ
ไปเนาะ หนูมือได้ไหม คาคอเลย คาคอเลย
ยังคือเส้นยาวเส้น
อ่ะ ยังเมาอยู่
ทุกไว้ได้ตัด
ผมมันอะไร
เวลาเอ้ยผมคักแท้นี่ บอกตัวไปรัดอ่ะบ่อันแม่ตัวเฮ็ดให้บ่อันนี้
ผมเพิ่นใจสัตว์เอาเสียทีละเนาะเดี๋ยวแป้งขนาดว่าที่ว่าเนาะ
นุ่มมือนุ่มมือเด้น่ะเอ้ยเนยยังกูดน่ะ
บ่ได้บ่ยังยาวเลยผม กินว่านะจ๊ะ เที่ยวอื่นเลยบ่นะจ๊ะ
ไป ไป ตุจ้า
ย่างแล้วคันนี้เมื่อ
งามงาม
เต้นมากถึงประตู เห็นเรียนแล้วมันพกตา
จับอีกหน่อยนะไผดื้อเพิ่นจับไปได้ๆนะ
มันละนั่นคือน้องเนยนะ มันละกะละบ่ได้ เอาทีละ เอาทีละบ่ได้นะ บ่ละกันบ่มันน่ะ เอาทีละ แต่กระดูก เข้าบ่กิน
บ่แขวโค้ง
อ้าลูกปาก อ้าปากแล้ว บ่แล้ว บ่แล้ว
น้องตา บ่ได้น้องตา
เนื้อเขี้ยวเลย
แม่ไปหายังน้องตา
เฮ้ย เขี้ยว
หย่ำเลย หย่ำเลย ดึกถิ่มมานี่ ดึกถิ่มพอแล้ว
ไปเห็นได้จ้ะ
เผ็ด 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 เผ็ด
เผ็ดตาอีก
เผ็ด เผ็ด บ่ต้องแก้เลย
แมวกินไว้ให้แมวกินเนี่ย แมวอยาก
ขนมแมวแหละนี่ บ่ เอ้ย มีก็กินขนมแมวอันนี้
แมวนี่
เออ เอาที่ระวังเหยียบเด้อ
มือเนี่ยไปชื่ออีกว่ะ ตกเลย ตกเลย คืนให้เอ้ยมี่ ใช่เอ้ยมี่ได้คนได้เอ้ยมี่อะ ของเอ้ยมี่ได้วะ <laughs> บางในเอ้ยมี่วะล่ะ อ๋อ บางในเห็นหน้าใช่แล้ว โอ้ ย่านเด้
ใจตู้เลย
คือสิ้นเนาะ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ปันกัน ปันกัน เผ็ด เผ็ด น้องเนย น้องเนย อ่ะ
หมุกบ่
แน่
เผ็ดบ่ ให้เอ้ยมี่มานี่ คืนเอ้ยมี่มานี่
เผ็ดกินไม่ได้ ถิ่มนะลูกหลาน ถิ่มนะ เผ็ด เออ เผ็ด เผ็ด เออว่ะ แสบตา แสบตา เออ เห็นเขากินเราก็นี่ก็ได้ อ่ะ
เผ็ดบ่นางบิว เผ็ดบ่ เผ็ด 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 เผ็ด
บ่เผ็ดบ่นะ เออ
ฮาย
เผ็ดน่ะนี่ปะ เออ ถิ่มซะ ถิ่มซะ ถิ่มซะ
เอ้ย ตาเหี่ยวล่ะ
เออ เมื่อใช่ปะ เมื่อเป็นส่งมา เป็นส่งกันไป ส่งเปียกไป นะ
ให้หมดนะ
เข้าเลย
แต่บางพ่อก็บ่เห็นเลย
พ่อก็ตุ้ยเยี่ยมดิ ตกเลยนางบิว เบิ่งหา เบิ่งหาปากนะ เบิ่งหา เบิ่งหา น้ำบ่ได้มาใช่เบิ่ง เผ็ด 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 เออ ลงมาพี่ ลงมาลุ่มพี่ มาขี่รถมา ขี่รถ เอ้ยนึก เอ้ยมี่เบิ่งด้วยค่ะ
ขี่รถมึงหาเก่งบ่ ขี่รถมึงหา บ่มี กันซุ่มกันเลย
น้ำมันเดือดไอ้
เผ็ดดู เผ็ดดู บิว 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 เบิ่งหาปากนะ ອ້າດູປາກນະ ເບິ່ງແຂ້ວນະ ເບິ່ງຫາແຂ້ວນະ.
ອຸ້ຍ ມືເຈົ້ານະ ເບິ່ງດູ ເບິ່ງ
<laughs> ນີ້ເຜັດອະ ເອົານ້ຳມາປັ່ນໃຫ້ນ້ອງກິນນ້ຳເດີ. ໂອ້ຍ ອາຍຢ້ານຊິເດ ເອີ ອາຍຊິເດ <laughs> ຢ້ານຫຍັງອາຍຊິເດນະ. ຈັກກະດອກນ້ຳ ຈັກໜ້ອຍເອື້ອຍມີມາປັ່ນໃຫ້ກິນ. ນະ ມື້ນີ້ນະຄຸນ
ເອົາມາ
ຄວັກເອົາ ຄວັກມືເອື້ອຍດູ ຄວັກມືເອື້ອຍດູຫາ. ເຮີ້ຍ <laughs> ເອີ ຢາກນ້ຳໝູກກໍບໍ່ແຂງແທ້. ເຫັນໄໝ ເຫັນໄໝ ຄວັກເອົາ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຖ່າຍພີ້ ໄປ ໄປໄຫນ ມາເລີຍ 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 ມາເລັວ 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 ເຫັນໄໝ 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 ເອີ ມີແລ່ນມາແລ້ວ ເຫັນໄໝ ມານະ ມາ ມັນແດດນະ ເຫັນໄໝ ເຫັນໄໝ ປັ່ນເອື້ອຍເລີຍ ປັ່ນເອື້ອຍເລີຍ ໄປ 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 ປັ່ນເອື້ອຍເລີຍນຳ ປັ່ນເອື້ອຍເລີຍນຳ. ໂດຍ ຄັກແທ້ <laughs> ນອນກິນນົມຄັກແທ້ ວິວຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ແจ๋ວ. ໃຊ່ ເອື້ອຍມີໄດ້ຢາກິນແລ້ວບໍ່ນາງ? ຢາກິນເຕົ້າແລ້ວບໍ່ຂອງໂຕນະ?
ຝົນຕົກຊ້ຳເນາະ.
ເອື້ອຍນັ່ງນຳແດ່ ຂີ້ຖີ່ແທ້. ແລ້ວຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍໄດ້ຫາ ເອື້ອຍນັ່ງຊື່ ປັນກັນນັ່ງເດ້.
ບໍ່ແກະເດ້ ມັນຢູ່ແກະຍ່າງ ບໍ່ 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 ບໍ່ເປື້ອນຂີ້ດຽດ.
ໂອ້ຍ ຂີ້ເດ້ແມ່
ໄປ ໄປ
ໄປເລີຍບັດນີ້
ໄປລູກໄປ ຢຽບ.
ໂອ້ຍ ໄປໄດ້ລົດງາມນີ້ແລ້ວ ແລ້ວນີ້ບໍ່ໄດ້ດອກ ນີ້ຂີ່ລົດກໍບໍ່ເປັນຊ້ຳ ອືດນ້ອງບິວຊ້ຳນີ້. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບພານ້ອງບິວ ແລ້ວກະເອື້ອຍເນີຍມາຫຼິ້ນຢູ່ວັດ ກະສາວໃບເຟີນກະຊິຂໍຈົບຄລິບໄປກ່ອນເນາະ. ຖ້າມັກຄລິບກະຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວໃບເຟີນນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງບິວดี้ກັບສາວໃບເຟີນເນາະ. ຕອນນີ້ນ້ອງບິວດີ້ກໍງ່ວງນອນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊິພານ້ອງບິວດີ້ເມືອເນາະ. ໄປແລ້ວລະ ໄປຍັງ ຂໍກ່າວວ່າສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ.